อยู่ที่ไร่ข้าวโพดนะครับ วันนี้จะมาดูปัญหาของเกษตรกรที่พบบ่อยมากๆนะครับ คือต้นข้าวโพดนะครับ จะไม่สวยไม่งามนะครับ เจอหนอนนะครับหนอนข้าวโพด ใช้สารจับใบแมกมานะครับ คือตัวนี้นะครับ สารจับใบแมกมาผสมกับยาฆ่าหนอนฆ่ายาฆ่าเพลี้ย หรือหนอนข้าวโพดนะครับ สารจับใบตัวนี้มันจะซึมเข้าไปในยอดข้าวโพดนะครับ จะทำให้หนอนตายทันทีนะครับ แล้วก็เราจะมาดูเลยภายในวันสองวันนะครับแล้วต้นนี้ยิ่งเราผสมกับปุ๋ยน้ำลาวานะครับ คู่นี้นะครับพืชนะฮะหรือข้าวโพดเนี่ยสามถึงห้าวันเท่านั้น พืชก็จะงอกงามจะเขียวจะตั้งนะครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สวนไร่มันของพี่สาวครับผมจะมาสาธิตการใช้สารจับใบกับปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยน้ำอย่างเดียวนะครับว่าการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันยังไงทำไมเวลาเราฉีดปุ๋ยเราพืชไม่งามเพราะอะไรเรามาดูเลยครับ จะมาสาธิตให้ดูใกล้ๆเลยครับจะฉีด อันนี้คือน้ำที่ผสมปุ๋ยเข้าไปแล้ว แต่ไม่มีสารจับใบนะเดี๋ยวจะฉีดให้ดูนะครับ ทุกท่านดูเลยครับ สังเกตว่าไอตัวน้ำมันจะมันจะเกาะที่ใบพืช คือมันจะไม่ซึมเข้าใบพืช ทีนี้เวลาเราฉีดปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยที่เราฉีดไปมันก็จะสูญเสียโดยใช่เหตุ แล้วก็มันไม่ซึมเข้าใบคือพืชก็จะไม่ได้รับสารอาหารเต็มที่ แล้วมาเทียบความแตกต่างที่ตัวนี้ฮะตัวนี้มีทั้งสารจับใบแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาที่เราจะสาธิตให้ดูนะฮะอันนี้ผสมเรียบร้อยนะครับอ่าดูเลยครับผม ฉีดแค่เป็นละอองเท่านั้นเองครับ สังเกตว่าตัวสารนำพามันจะพาพืชเข้าซึมเข้าใบพืชเข้าใบต้นมันทันทีเลยครับ ทีนี้พืชก็สามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้เต็มที่ มามาดูเทียบใกล้ๆนะฮะเนี่ยยังไม่ซึมเลยครับ ยังอยู่เกาะอยู่ที่ใบแล้วก็ไม่ซึมเข้าใบพืช เดี๋ยวจะฉีดตัวนี้ให้ดูฮะที่ใบเดียวกัน ใบเดียวกันนี่ฮะเป็นยังไงครับ มันจะซึมเข้าใบพืชทันทีเลย ทีนี้ก็คือตัวสารจับใบเนี่ยมันเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยน้ำฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงหรือว่ายาปราบศัตรูพืช เอ่อเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ต่างต่างกันไหมครับทุกที่ต่างไหมฮะ
ก็ต่างแบบเนี้ย ต่างกัน ต่างกัน
เออ